สวัสดีครับ สมาชิก MT Cable TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่องไหอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง 201 และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD ในจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังผ่านทาง FM 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ วันนี้มีประเด็นข่าวต้องติดตามหลายประเด็นข่าว เราจะเริ่มต้นกันที่ภาพบรรยากาศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำข้าราชการทหารตำรวจ และประสบกนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช
วันนี้งดงามยิ่งนะคะ
บรรยากาศช่วงค่ำวันที่ 23 ตุลาคม 2561 ที่เวทีกลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำเหล่าข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประสบกนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช โดยพิธีเริ่มด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายไกรสรกองฉลาด และผู้เข้าร่วมพิธี ร่วมถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่ปวงชนชาวไทย ทางด้านการปกครอง การเลิกทาส การทำนุบำรุงประเทศ การศึกษา การไฟฟ้า ไปรษณีย์โทรเลข การโทรศัพท์ ใช้ระบบเขตปกครองใหม่ อาทิมณฑลเทศาภิบาล จังหวัดและอำเภอ และมีการสร้างรถไฟสายแรก คือกรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมา จากนั้นมีพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ร่วมยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นเวลา 57 วินาที
ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไปดูความต่อเนื่องนะครับ ยุทธการฟ้าแดดสงยางกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ที่ผ่านมานะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายไกรสรกองฉลาด ก็ได้เป็นประธานปล่อยชุดปฏิบัติการกองกำลัง 3 ฝ่าย ซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายปกครอง ฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจ ออกปิดล้อมตรวจค้น ตามยุทธการฟ้าแดดสงยาง ระดมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายพร้อมกัน 54 จุด กองกำลัง 3 ฝ่ายซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายปกครองทหารตำรวจของจังหวัดกาฬสินธุ์ปูพรมปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดได้ของกลางรวมมูลค่ากว่า 496,021 บาท โดยเช้ามืดที่ผ่านมาวันนี้ 24 ตุลาคม 2561 นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานปล่อยชุดปฏิบัติการกองกำลัง 3 ฝ่ายซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายปกครองทหารตำรวจออกปิดล้อมตรวจค้นตามยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายจำนวน 54 จุดพร้อมกันทั้งจังหวัดภายหลังการปฏิบัติการนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับพลตรีจุมพลจุมพลภักดีผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์พลตำรวจตรีธีรรัตน์เพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมแถลงผลการปฏิบัติการโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 23 คนของกลางประกอบไปด้วยยาบ้า 10,176.5 เม็ดยาไอซ์ 36,078 กรัมอาวุธปืน 8 กระบอกกระสุนปืน 34 นัดโทรศัพท์มือถือ 3 เครื่องทองคำหนัก 3 บาทเงินสด 91,000 บาทรถยนต์ 4 คันรถจักรยานยนต์ 1 คันและเลื่อยยนต์ 1 เครื่องรวมมูลค่าทรัพย์สินที่สามารถตรวจยึดในการปฏิบัติการครั้งนี้ 496,021 บาท สำหรับสรุปรวมปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 24 ตุลาคม 2561 สามารถจับกุมผู้ต้องหา 2,912 คนข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่าย 538 คนครอบครอง 332 คนผู้เสพ 2,041 คนและอื่นๆอีก 2 คน
แล้วก็ผมได้มีโอกาส เจ้าที่
ต้องใช้ ทรัพยากร ใช้ประสิทธิภาพ
และช่วงนี้นะครับเราจะไปเข้าสู่ช่วงเชิญชวนท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีของดีจังหวัดกาฬสินธุ์แต่พูดถึงปราสาทรวงข้าวหนึ่งเดียวของประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลกนะครับก็ต้องอยู่ที่บ้านโนนสำราญตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เราไปติดตามกันครับในส่วนของท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีของดีจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ย ละเดือนเอ้ยเดือนสามคืน ประเพณีบุญคุณลานตำบลเหนือปราสาทเขาเหลืองอลาม วัดเสวตวันวนาราม กราบขอพรหลวงปู่ใหญ่ พาศักดิ์สิทธิ์ทั่วบ้าน ตำบลเหนือเด้อพี่น้อง คนยอยอง แม่นสากัน โอ้ยเด้อน้อง โอ้ยโอ้ยเด้อ น้อง
สวัสดีครับ ผมนายสมปองที่ตัวกลุ่ม ครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ มาสาธิตเบ้าเรื่องของปราสาทเขาที่ไปที่มาของปราสาทเขา ครับแต่ก่อนนี่ก็ บ้านตำบลเหนือนะครับก็จะมีการเฮ็ดเขาเป็นกลุ่มก่อนนะครับเฮ็ดเป็นแต่ละบ้านละบ้านมาก่อนแต่ว่าก็รู้สึกว่าภาคหลังนี่สิบ่มีเลยครับเพราะว่าคนใส่รถแทรกเตอร์มา รถใหญ่เฮานี่ล่ะมาเกี่ยวเขา บ่มีเขามัดก็เลยมีการร่วมโตกันมาเป็นปราสาทเขาเอามาผู้ละ10 มัด20 มัดเนาะมาบริจาคเพื่อว่าจะมาก่อตั้งเป็นปราสาทเขาแต่สมัยนู้นแหละครับแต่สมัยพ.ศ. 2540 24นะครับ โดนจะได้เนาะเริ่มต้นมากครับพัฒนามาจากท่านพัฒนาการอำเภอนายสมนึก บัวแพร่นะครับสมนึกบัวแพร่เป็นมาแกะมาพัฒนาวัฒนธรรมใหม่นะครับให้เป็นปราสาทเขาแต่นั้นนี่มีพ่อใหญ่คำดีเนาะเป็นกำนันเป็นประธาน จัดตั้งมาถือมาทุกปีทุกปีมานะครับ พอจะฮอดเดือน กุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่15นี่แหละครับในช่วงนี้ก็สิจัดทุกปีเอาพี่น้องเข้ามาร่วมกันจัดเป็น ปราสาทเขามาเอาเขาหลายๆห่วงนะครับเพิ่นมาบริจาคน้ำกันมาจัดก่อตั้งขึ้นมาเพื่อว่าจึงไปมาซอยกันมัดนะครับเอาลูกเอาหลานโรงเรียนหมดนี่แหละครับมามัดซอยกันเพื่อว่าที่เป็นปราสาทเขาใหญ่จัดมาทุกปีครับเป็นงานประจำปีของตำบลเหนือนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นรักษาวัฒนธรรมไว้นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการหาเงินเนาะเพื่อสร้างศาสนาสืบเนื่องมาต่อไปต้นเท่าสมือแหละครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพงเพชรบุตรสาวิเศษนะคะ เป็นประธานกลุ่มอาชีพตำบลเหนือค่ะสำหรับมืออาชีพของตำบลเหนือนะคะ เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนาเนาะค่ะ หลังจากที่พี่น้องชุมชนตำบลเหนือได้เฮ็ดนาแล้วนะคะก็สิมีอาชีพเสริม ก็คือที่เด่นๆของตำบลเหนือของเฮาก็คือมีการปลูกเห็ดนะคะ ปลูกเห็ดเห็ดฟางนะคะ ซึ่งเห็ดฟางนี่ก็เป็นที่ประทับใจ เพราะว่าหนึ่งนำรายได้สู่ชุมชนของเฮานะคะ เดือนหนึ่งประมาณ 20,000 บาทค่ะมีกลุ่มทอผ้านะคะ กลุ่มทอผ้าพื้นบ้านของเฮากลุ่มนี้ก็ซึ่งเฮาก็ได้ผลิตในชุมชนของเฮาทางต่างจังหวัดหรือต่างถิ่นเพิ่นก็ได้โทรศัพท์มาซื้อนะคะเฮาก็บ่ได้ไปขายเองส่วนมากเฮาก็ไปมีโอท็อปเฮาก็ไปนำเสนอของเฮานะคะจักสานค่ะ กลุ่มจักสานก็คือหมวกซึ่งเฮ็ดด้วยผือนะคะบ้านเฮาผือกับบ่อึดของในชุมชนของเฮามีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะคะจังกลุ่มทอผ้าไหมผ้าพื้นบ้านจังซี่ค่ะ อันนี้หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะทางกลุ่มเพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่เซาเนาะค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดตลอดนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งแล้วเนาะค่ะ ซึ่งมันก็เข้ากับโครงการนวัตวิถีของตำบลเหนือของเฮานะคะ ซึ่งตำบลเหนือของเฮาก็ถือว่าเป็นผลดีของชาวตำบลเหนือที่มีรายได้เข้ามาสู่ชุมชนของเจ้าของนะคะ ขอเชิญชวนพวกพ่อแม่พี่น้องมาท่องเที่ยวตำบลเหนือ เทศกาลบุญคูณลานจัดถวายบูชาหนอโอองค์พุทโธเจ้า
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามอุบัติเหตุและคลิปท้ายข่าวช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ช่วงที่ 2 กันต่อครับ เราจะไปติดตามบรรยากาศร้านจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้เพลิงนะครับ วันนี้คาดการณ์กันว่าเป็นช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นช่วงออกพรรษา ก็จะมีการจุดพลุประทัด บางคนก็ตามความเชื่อว่าเป็นการจุดเพื่อความเป็นสิริมงคล และก็เป็นการตรวจสอบร้านจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้เพลิง ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็มีทั้งวัยรุ่นครับ เยาวชนไปซื้อพลุประทัดดอกไม้เพลิงบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์บรรยากาศร้านจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้เพลิง มีประชาชนเลือกซื้อ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักครับ เจ้าของร้านเตรียมสินค้าไว้หลากหลาย เพื่อเตรียมไว้จำหน่ายให้กับประชาชน ที่จะมาซื้อพลุประทัดดอกไม้เพลิง ไปใช้จุดในคืนเทศกาลวันออกพรรษาวันนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและกลุ่มวัยรุ่น อย่างไรก็ตามด้านสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์มีการกำชับตำรวจทุกพื้นที่ให้เข้มงวดตรวจสอบร้านค้าที่ไม่มีใบอนุญาตในการจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้เพลิง และเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ไม่ควรให้บุตรหลานนำประทัดไปดัดแปลง ให้มีแรงระเบิดหรือแรงอัดมากกว่าปกติ และไม่ควรจุดพลุประทัดดอกไม้เพลิงใกล้แนวสายไฟ อาคารบ้านเรือน สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ถังเชื้อเพลิง วัตถุไวไฟ หรือบริเวณที่มีลมพัดแรง เพราะอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ไปดูอุบัติเหตุนะครับ รถเก๋งไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่กำลังกลับรถบริเวณจุดกลับรถหน้าศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หลังใหม่ เมื่อเวลา 10:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถบรรทุก 6 ล้อ บนถนนบายพาสหัวคู จุดกลับรถหน้าศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ 2 ราย ซึ่งเป็นแม่ลูกกัน บาดเจ็บมีบาดแผลบริเวณขาและร่างกาย เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งต่อโรงพยาบาลกาฬสินธุ์อย่างเร่งด่วน ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีแดงจอดอยู่กลางถนน สภาพด้านหน้ารถรับความเสียหาย ใกล้กันพบรถบรรทุก 6 ล้อ จอดอยู่กลางถนนในสภาพท้ายรถรับความเสียหายเช่นกัน จากการสอบถามทราบว่ารถเก๋งขับมาจากสี่แยกทุ่งมนมีผู้โดยสาร โดยสารมาเป็นครอบครัว 5 คน มุ่งหน้าไปอำเภอสมเด็จ เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ มีรถบรรทุก 6 ล้อที่ขับอยู่ด้านหน้า แล้วได้เลี้ยวขึ้นมากลางถนน เพื่อจะกลับรถที่อยู่บริเวณจุดกลับรถด้านหน้า แต่จังหวะนั้นรถเก๋งที่ขับตามหลังมาหลบไม่พ้น จึงพุ่งชนท้ายรถบรรทุก 6 ล้อเข้าอย่างแรง ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าว
ที่ขนของไปใส่นี่วะ ยินบอก
ต่ำเขาตรงๆนี้
เดี๋ยวตัดทางเหมือน
ช่วงนี้ไปติดตามคลิปท้ายข่าวครับ มาดูคลิปแรกเป็นอุทาหรณ์นะครับ เกิดขึ้นน่าจะเป็นอู่ซ่อมรถ แต่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนครับ พี่เลี้ยงเด็กอุ้มเด็กทารกเดินผ่านบริเวณที่ช่างเขามีการเติมลมในล้อรถบรรทุกขนาดใหญ่ ปรากฏว่าเมื่อเติมลมก็ทิ้งไว้เลยไม่ได้ดูนะครับ ปรากฏว่าพี่เลี้ยงเห็นผิดสังเกต หันไปมองไม่ถึงเสี้ยววินาที ปรากฏว่ายางระเบิด กระแทกศีรษะทั้งพี่เลี้ยงทั้งเด็กกระเด็นคนละทิศละทางไปดูคลิปครับ China Xinhua News ครับได้เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด ภายในร้านซ่อมรถแห่งหนึ่ง ในเมืองตันเจียงโฉวมณฑลหูเป่ยประเทศจีน ซึ่งภาพจะเห็นได้ว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญครับ ขณะที่ยางรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซึ่งถูกเติมลมและวางพิงรถยก เกิดระเบิดอย่างรุนแรง ขณะที่พี่เลี้ยงอุ้มเด็กทารกเดินผ่านมา และหันไปมองดูยาง ก่อนที่ต่อมาไม่กี่เสี้ยววินาที ยางเกิดระเบิด และลอยมากระแทกศีรษะพี่เลี้ยงทำให้เป็นอย่างที่เห็นครับ พี่เลี้ยงและเด็กกระเด็นไปคนละทิศละทาง สาเหตุที่ยางระเบิดครับก็เนื่องจากหัวจ่ายลมยังคงเสียบคาอยู่ ซึ่งช่างเติมลมแล้วก็ เอายางไปพิงไว้กับบริเวณรถยก แล้วก็เดินไปทำอย่างอื่น โดยอาจจะลืมไปว่ากำลังเติมลมอยู่ จึงทำให้ยางเกิดระเบิด แต่ว่าโชคดีอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต เปลี่ยนอารมณ์นะครับไปดูอีกหนึ่งคลิปชวนยิ้มนะครับมีหญิงสาวคู่หนึ่งเป็นเพื่อนกัน ไปนั่งในร้านกาแฟปรากฏว่ามีเด็กชายเดินมา ดูเหมือนกับว่ามาขอร้องให้หนึ่งในนั้นเป็นแม่ใหม่ บอกว่าแม่ตายแล้ว งานนี้ต้องบอกว่าผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังไม่ใช่ใครเป็นคุณพ่อของหนูน้อยนั่นเอง ไปดูคลิปครับ
แม่ตายแล้ว อยากได้แม่ใหม่แม่ตายแล้วอยากได้แม่ใหม่
ผู้ใช้ Facebook สิรินนาฟ้าสาง ได้แบ่งปันเรื่องราวของเด็กน้อยสุดกวนคนหนึ่ง เหตุเกิดที่ร้านกาแฟ โดยเล่าว่าวันนี้ไปที่ร้านกาแฟกับเพื่อน จู่ๆมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาจีบเพื่อนของตนเอง โดยพูดว่าแม่ตายแล้วอยากได้แม่ใหม่ทำให้ตนกับเพื่อนรู้สึกขำขันไปอย่างมาก พวกตนจึงถามว่าใครสอนให้พูดแบบนี้ เด็กชายก็ชี้ไปทางพ่อของเขา แล้วบอกว่าป๊าเป็นคนสอน
แล้วหนูมาที่นี่เดินมาทำอะไรครับ
มีตายแล้ว
ตาย ยังมายังคำถาม อ๋ออยากได้ ใครบอก
คนนี้ใช่ไหมใครบอกหมีตายพ่อป๊าป๊าบอก
ขอบคุณข้อมูลคลิปท้ายข่าวนะครับ China Sin หัวนิวส์รวมถึงผู้ใช้ Facebook สิรินาฟ้าสาง อยู่ไลฟ์คลิปเด็ด youtube.com facebook.com ติดตามคลิปท้ายข่าวทุกวันที่ช่อง 4 ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ MT Cable TV ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันครับ และทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ทุกวัน ออกอากาศให้ชมกันในเวลา 20 นาฬิกา ออกอากาศซ้ำวันถัดไปในเวลา 1 นาฬิกา 5 นาฬิกา 9 นาฬิกา 13 นาฬิกา และ 17 นาฬิกา ทางช่อง 4 MT Cable TV ลากันด้วยพุทธสุภาษิตเช่นเคย นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมได้ให้เกียรติติดตามรับชม กลับมารับชมข่าวได้ใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ทีมข่าวทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ